แล้วก็เอามาใส่กับในตรงนี้นะครับ ของพ่อนัทครับ มาดูครับ ดูนะ ดูนะ หมุนได้จริงด้วย หมุนได้จริง เดี๋ยวเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันพังนะ ตรงนี้ได้หมุนติ้วหมุนติ้ว นี่ก็เหมือนกัน ถ้ามาใส่ตรงนี้แล้วก็ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ เหมือนกันหมดเลย แล้วก็มันจะมีอันนึงที่มันไม่เหมือนกันอันนึง แต่มันคือตัวนี้เอง จะเหมือนกันไหมนะ แต่ตอนเรามาใส่ตรงกับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเหมือนกันเลย เห็นไหม เอามาเชื่อมกับตรงนี้ แล้วก็ โอ้ my god โอ้ my god ไม่รู้นี่นะ ถ้าตรงนี้แล้วก็ มันเชื่อมได้ยังไงอะ เอามันเชื่อมได้ยังไง อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กดู นี่นะ เข้าตรงนี้